สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่ติดตามและก็สวัสดีท่านที่สนใจในการงานดัดแปลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งผาน ที่ผมใช้แหวกร่องนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รื้อออกว่าสิเฮ็ดสีนะครับ พอดีฝนตกก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะครับ กับว่าสิมาวัดให้เบิ่งความยาวความกว้างของผานนะครับ มาแล้วก็เอาตลับเมตรมาวัดกันเลยนะครับเนาะ ความยาวของผานตัวของขานะครับ จากหางไถมาสุดขานะครับ ตอนนั้นผมเฮ็ดไปมัน 75 เซนตอนนี้ผมตัดออกนะครับ เหลือ 65 เซนครับผม เพราะว่ามันวงเลี้ยวกว้างนะครับ มันยาวแล้ววงเลี้ยวมันกว้างผมเลยได้เอามาตัดออกนะครับ มาอยู่ที่ความกว้างนะครับ ความกว้างกระต่ายตัวครับ 80 เซนครับผม ผมไม่ได้ตัดครับ ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดยกล่องก็ต่อไปเป็นเมตร เมตร 10 พุ่นละครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาต่อกันที่ขานะครับ ขาผานนะครับ ตัวผานนะครับ ตัวผานตัวนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือผานด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายสิบ่ได้แก้หยังครับ แต่ที่เห็นห้อยเชื่อมนี่เป็นห้อยเจ้าของเก่านะครับ น่าจะเป็นเจ้าของเก่าเชื่อมมานะครับ ข้างซ้ายบ่ได้แก้นะครับ ที่เพิ่นหลายท่านหลายคนสงสัยนะครับบ่ได้แก้ครับ คือเอาเดิมๆของผานข้างซ้ายครับ ที่ได้เฮ็ดหลายก็คือข้างขวาครับ ข้างขวานี่เฮาสิได้ตัดตรงข้อนะครับ ตรงข้อตรงนี้นะครับ เพื่อสิเบ็ดนะครับ ให้มันแอ่นขึ้นจักหน่อยนะครับ เบิ่งตามรูปเลยครับ ผมสิตัดนะครับ ตัดให้มันแอ่นขึ้นครับ ก็สิประมาณนี้ครับ อันที่สองนะครับ จุดที่สองก็คือจุดยึดขี้เมานะครับ ที่บ้านเฮาเอิ้นขี้เมานะครับ ก็สิย้ายไปตามความย้ายนะครับ ย้ายเพื่อสิได้ใส่ขี้เมานี่ครับสองจุดครับที่ได้ย้ายนะครับ ถ้าเฮาบ่ดัดขามันก็ตอนผมไปไถมันก็จะเข้าลึกนะครับ แล้วก็มันต้านดินครับ ผมเลยดัดนะครับ ก็เลยใส่ได้ครับผมที่ประมาณนี้ครับผม